วันนี้ลูกค้านัดนะครับ หลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงานก็ แวะมาได้นะครับ อาจจะมืดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรา flushing เครื่องยนต์กันก่อน
พี่ก่อน
ครับ
เพราะไม่แต่แรกวันอาทิตย์อ่ะ
ครับ
กะว่ามาส่งลูกที่
flushing เรียบร้อยนะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนกรองเปลี่ยน O-ring นะ คันนี้น็อตไม่เดิมนะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ถึงว่าไขเรารู้สึกขัดๆนะ นี่มีผ้าเทปด้วยนะฮะ ผ้าเทปประปาแบบนี้ไม่ใช้กันนะครับ ในวงการรถยนต์ไม่ใช้นะครับISUZU นะฮะ common rail นะก็เหมาะกับเบอร์ 10W30 นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ไปตลอดเลยนะฮะจนกว่ารถจะมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ถ้าเราดูแลอย่างดีเนี่ยโอกาสที่เครื่องจะสึกหรอเนี่ยน้อยนะครับ ก็ไม่ได้คิดไปเองนะฮะเนื่องจากมีลูกค้านะครับใช้ไปตั้ง 600,000 โลแล้วนะฮะก็ ทำการบิวรถใหม่นะครับ ก็ยังใช้เบอร์ 30 อยู่นะครับ กลับมาอีกทีนี้หล่อจำไม่ได้เลยนะ ไปทำเทอร์โบคู่นะครับ กับสี เบาะ Recaro โช้คถุงลม 600,000 กิโลเป็นไงฮะ อ่ะเข้าเรื่องนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ที่นี่เราก็จะแถม flushing นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป แล้วก็จะแถม oil additive ให้นะครับ ครับ oil additive นะครับ ก็เป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็สีจะเทาๆนะฮะแถมให้ฟรีนะครับ ตัวนี้มูลค่า1,200 บาทนะรวม flushing นะครับ นะเปลี่ยนน้ำมันเนี่ย2,000 กว่าบาทนะ ของแถม1,200นะครับ คุ้มไหมฮะ คุ้มแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ISUZU นะครับด้วย Liquimoly 10W30 นะครับ เปลี่ยนพร้อมกรองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ